ดาวราหูย้ายวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 นี้ ส่งผลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีค่ะ ลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ดาวราหูเป็นดาวแห่งอุปสรรคปัญหา ย้ายมาเล็งลัคนาทำให้ต้องเจอกับปัญหานานาประการ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเนื้องาน ปัญหาคน หรือปัญหากับระบบขององค์กร ถ้าทำงานประจำ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการ อาจเป็นปัญหาเศรษฐกิจที่มากระทบธุรกิจของคุณ แต่เดือนนี้มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่ภพการงาน ดาวประจำตัวและดาวการงานเป็นเกษตรในครึ่งเดือนแรก ก่อนจะย้ายเข้าภพเรือนการเงินในครึ่งเดือนหลัง ยังเอาตัวรอดได้เก่ง แก้ปัญหาได้ดีดั่งนักปราชญ์ ด้านการเงิน ดาวการเงินอยู่ภพวินาศ แถมเจอดาวคู่ศัตรู ภพการเงินก็มีดาวมรณะสถิต เงินหามาก็หมดไป หมุนเงินมือเป็นระวิง ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนตุลาคม ปี 2566 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดค่าครูได้ค่ะ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ถามมาว่าดูจากลัคนาหรือราศีดี คือถ้าคุณทราบทั้งสองอย่างก็แนะนำให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันนะคะ แต่ถ้าดูแล้วคำทำนายมันย้อนแย้งกันเนี่ย ยังไงก็คงต้องรบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันละค่ะ เพื่อที่จะดูให้ละเอียดกันไปเลยว่าดวงของคุณเนี่ยมันจะไปตรงกับแบบไหนมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทราบลัคนาทราบแต่ราศี เนื่องจากคุณไม่มีเวลาเกิดดูคลิปดวงประจำราศีไปก่อนก็ได้ค่ะ คงพอจะเป็นแนวทางกว้างๆให้กับคุณได้บ้างค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวกันลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ากัน ดาวประจำตัวคือดาวพระพุธ ตั้งแต่วันที่1ถึง15 ตุลาคม ดาวประจำตัวมีความเป็นเกษตราธิบดี ทำให้มีความมั่นคงมาก มีความเก่งกาจมาก คิดอ่านอะไร ก็มักที่จะมีวิสัยทัศน์ดีค่ะ ดาวประจำตัวกับดาวการงานเป็นดาวดวงเดียวกันนะคะ ก็แปลว่าดาวการงานคุณก็เป็นเกษตราธิบดีด้วย มีงานที่มั่นคงดีมากค่ะ ด้านดาวพระราหูเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอรินะคะก่อนหน้านี้อยู่ในภพเรือนมรณะเนี่ยอุปสรรคปัญหาก็เบาบางแต่พอย้ายตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมพอดาวอริเข้ามาเล็งตัวเนี่ยก็ทำให้มักจะเจอกับอุปสรรคปัญหานานาประการเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเนื้องานหรือบางทีก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนบ้างหรืออาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบขององค์กรมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณไม่สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นมากนักค่ะตั้งแต่ดาวพระราหูอยู่ตรงนี้ยาวๆไป1ปีครึ่งเวลาจะทำงานอะไรเนี่ยขอให้ใช้สติให้ดีมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายแล้วก็พยายามอย่าไปรับงานเร่งงานด่วนเพราะว่าการงานมันจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาขัดขวางไม่ให้คุณทำได้เร็วถ้าคุณไปรับงานเร่งงานด่วนเนี่ยบางทีจะผิดคำมั่นสัญญากับลูกค้าหรือกับเจ้านายส่งงานให้ไม่ทันดังนั้นเนี่ยเวลาที่มีใครเอางานด่วนเข้ามาเนี่ยบอกเขาไว้ก่อนเลยว่าบางทีมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะส่งงานได้อย่างรวดเร็วนะถ้ารอไม่ได้ให้ไปตรงอื่นก่อนนะคะแต่ถ้าเกิดรอได้เนี่ยก็อยู่กับเราก็ได้แต่บางทีเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้มีทางเลือกมากนักเพราะคุณอาจจะเลือกลูกค้าไม่ได้เพราะว่าเจ้านายส่งลูกค้ามาหาคุณถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยคุณอาจจะเลือกได้ว่าโอ้ถ้าลูกค้ามาเร่งมาด่วนขนาดนี้เนี่ยเขาไปที่อื่นก่อนดีกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าเจ้านายรับงานมาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องรับทำเนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรคปัญหาที่คุณจะต้องดิวที่คุณจะต้องแก้ไขอันนี้แหละก็คือหนึ่งในรูปแบบของอุปสรรคปัญหาที่คุณอาจจะต้องเจอจากการที่ดาวราหูดาวแห่งอุปสรรคปัญหาย้ายมาเล็งลัคนาของคุณแล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ยยาวๆไปนะคะจนถึงช่วงประมาณกลางๆปี68เลยก็ต้องอดทนหน่อย ทางด้านดาวพระพฤหัสตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยช่วยเหลือคุณเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวบุญนะเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะอยู่ในภพเรือนเสียหายแต่คุณมีดาวพระเกตที่อยู่ในภพเรือนการงานดังนั้นยังมีตัวช่วยค่ะแม้นดาวพฤหัสไม่ช่วยแต่ดาวพระเกตก็ช่วยได้ดาวพระเกตเนี่ยเขาเป็นดาวสองขั้วนะคะด้านเสียเขาก็มีด้านดีเขาก็เยอะด้านดีก็คือเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะแล้วก็เป็นดาวแห่งการทำสมาธิด้วยถ้าคุณรู้สึกว่าการงานมันทำให้คุณฟุ้งซ่านมากมันทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจหรือมีความเครียดให้ลองฝึกสมาธินั่งสมาธิบ่อยๆนะคะสมาธิจะทำให้เกิดปัญญาปัญญาจะทำให้คุณสามารถที่จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาการงานได้ทั้งหมดบางทีเมื่อคุณนั่งสมาธิแล้วคุณถึงจะเห็นว่าปัญหาการงานของคุณแม้มันจะดูว่าถาโถมเยอะมากมายเนี่ยแต่เมื่อแกะดูแล้วแต่ละปัญหาอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ก็ได้นะอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆก็ได้คุณอาจจะกังวลไปเองก็ได้การนั่งสมาธิก็จะช่วยคลายกังวลได้แต่ถ้าคุณไปใช้ข้อเสียของดาวพระเกตนะคะดาวพระเกตก็แปลว่าวุ่นวายแปลว่าขี้คิดเยอะคิดมากวิตกจริตได้ง่ายตรงนี้มันก็จะทำให้คุณอาจจะลนกับการงานที่มันมีเต็มไม้เต็มมือและแถมมีปัญหาเต็มไม้เต็มมือด้วยก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาไหนก่อนดีก็จะทำให้เกิดความเครียดได้ดังนั้นให้ใช้ด้านดีของดาวพระเกตนะคะถ้ารู้สึกว่าฟุ้งซ่านมากเครียดมากกังวลมากนั่งสมาธิสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณก่อเกิดปัญญาแล้วก็ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินดีตลอดทั้งเดือนนะคะครึ่งเดือนแรกเนี่ยเป็นเกษตรครึ่งเดือนหลังก็อยู่ในภพเรือนที่ดี ดังนั้นมันก็ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถช่วยคุณได้ทำให้คุณเกิดปัญญาในการที่จะคิดอ่านแก้ไขปัญหาแล้วก็สร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มได้ด้วย แต่ดาวการเงินของคุณน่ะมันดันไปอยู่ในภพเรือนเสียหายแถมเจอดาวคู่ศัตรูอีกภพเรือนวินาศนะคะก็เลยทำให้โอกาสที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ได้อู้ฟู่แล้วร่ำรวยเนี่ยมันลดน้อยลงคือคุณอาจจะสร้างเงินสร้างรายได้ได้หลายทิศทางเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณดีมาก ดาวการงานของคุณก็ดีมากดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยเหลืออยู่ที่ภพการงานแต่ว่าบางทีมันรวยไม่ได้ก็เพราะว่าหามาได้เยอะจริงแต่กระเป๋าตังรั่วหามาแล้ววินาศไปหามาแล้วหมดไปมันมีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายจุกจิกจุกจิกหมุนเงินมือเป็นระวิงเลยเข้ากระเป๋าซ้ายทะลุกระเป๋าขวานะคะไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายเรื่องของการจะต้องซ่อมแซมอะไรบางอย่างนะหรืออาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้คุณก็ต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวคุณเองหรือบางทีอาจจะเป็นสุขภาพของคนในครอบครัวของคุณที่คุณก็จะต้องไปใช้เงิน ในการช่วยรักษาพยาบาลตรงนี้มันก็จะเป็นรายจ่ายทั้งสิ้นหรือข้าวของแตกหักเสียหายเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียบ้านพังรถต้องซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกเลยตอนนี้เนี่ยคุณทราบดวงก่อนเนี่ยก็ขอให้เก็บเงินสำรองเอาไว้เผื่อที่จะต้องใช้จ่ายอะไรนะคะจะได้มีใช้จ่ายได้ทันท่วงทีเผื่อรถเสียกระทันหันเราต้องซ่อมกระทันหันแต่ไม่มีเงินจะซ่อมอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าบางทีมันก็ต้องใช้รถทุกวันอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมค่ะถ้าคุณเตรียมตัวดีๆเนี่ยเดี๋ยวคุณหาทางออกได้อยู่แล้วยิ่งคุณรู้ดวงก่อนเนี่ยคุณก็มีเวลาเตรียมตัวล่วงหน้านะคะตรงนี้จะทำให้คุณสามารถรอดพ้นปัญหาได้เร็วบางทีการรู้ดวงก่อนไม่ได้แปลว่าคุณจะเปลี่ยนดวงได้หลายคนมาดูดวงแล้วบอกว่าแล้วมีวิธีแก้ไหมมันอาจจะมีวิธีแก้เคล็ดบ้างนะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้หนักจนเกินไปมันก็อาจจะแก้เคล็ดให้หายไปเลยได้แต่เดือนนี้คุณอาจจะหนักหน่วงในเรื่องของการเงินหน่อยเพราะว่ามันเสียหายหลายจุดดาวการเงินก็อยู่ภพเรือนเสียหายเจอดาวคู่ศัตรูดาวราหูก็ย้ายมาเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทอีกแถมดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวตัวช่วยก็ไม่ช่วยอีกก็เลยทำให้อุปสรรคปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะแต่คุณน่าจะใช้สติปัญญาของคุณเอาตัวรอดในช่วงนี้ไปได้ค่ะ ด้านคนรอบข้างณขณะนี้เนี่ยผู้ใหญ่อาจจะยังไม่สามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้เท่าไหร่นะคะคือดาวผู้ใหญ่อยู่ในภพเรือนที่หลบมุมปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะหรือถ้าช่วยเนี่ยก็แค่ช่วยให้กำลังใจคุณเท่านั้นเองแต่ยังไม่สามารถที่จะออกหน้าหรือว่าหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือได้เต็มที่นักบางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยเอื้อเอ็นดูหรือถ้าเอื้อเอ็นดูก็อาจจะอยู่ในจุดที่ช่วยไม่ค่อยได้เพราะว่ากำลังเขาลดลงอำนาจที่เขามีอยู่อาจจะลดลงอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนเพื่อนร่วมงานนะคะไม่มีปัญหาอะไรดาวเพื่อนร่วมงานอยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะก็ประสานงานกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี สำหรับลูกน้องเนี่ยคือคนที่มีลูกน้องนะคะดาวลูกน้องอยู่ในภพเรือนอริภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหาภพเรือนแห่งความดื้อดึงดังนั้นคนที่มีลูกน้องก็อาจจะปวดหัวกับลูกน้องหน่อยลูกน้องค่อนข้างดื้อลูกน้องค่อนข้างไม่เชื่อฟังคุณเท่าไหร่ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีเจ้านายแปลว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณก็มีลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างเหมือนจะหนีหน้าหายไปนะคะลูกค้าเก่าๆเนี่ยไม่ค่อยกลับมาลูกค้าใหม่ๆก็เหมือนว่ายังรีดีรออยู่นะคะก็เลยทำให้คุณจะต้องทำ marketing ทำการตลาดหรือทำอะไรหลายๆอย่างเลยเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยเขากล้าตัดสินใจที่จะใช้สินค้าและบริการของคุณก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยทำอะไรเพิ่มขึ้นเยอะหน่อยเพื่อให้ได้เงินเท่าเดิมแต่มันก็ต้องทำละค่ะนะคะเพราะว่าชีวิตมันก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะอุปสรรคปัญหาเยอะไม่เป็นไรนะคะตราบใดที่ดาวประจำตัวของคุณเดินดีดาวการงานของคุณเดินดีตลอดทั้งเดือนเหมือนเช่นเดือนนี้เนี่ยคุณจะแก้ไขอุปสรรคปัญหาผ่านพ้นเอาตัวรอดได้ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะไพ่ใบแรกคือตำแหน่งของการงานใจชื้นเลยได้ไพ่ดีได้ไพ่พระนั่นแปลว่าเดือนนี้ที่ดาวพระราหูย้ายมาเนี่ยจะยังไม่ได้ทำร้ายอะไรคุณหนักหรอกนะคะหน้าที่จะมีดาวพระเกตมาช่วยเอาไว้ที่ทำให้คุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปคุณยังได้ไพ่นักปราชญ์อีกนั่นแปลว่าความฉลาดปราดเปรื่องของคุณผสมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผสมกับคุณงามความดีบุญเก่าที่คุณเคยสะสมเอาไว้หรือว่าการที่เคยขยันขันแข็งมาก่อนในหน้าที่การงานเนี่ยมันทำให้คุณยังเอาตัวรอดไปได้ถึงแม้ว่าอุปสรรคปัญหาจะเยอะก็ตาม ด้านการเงินนี่สินะคะได้ไพ่เสียได้ไพ่5ไม้เท้านั่นแปลว่ามันมีความสับสนอลหม่านในเรื่องของการเงินมากเลยการเงินไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่ มีเงินเข้ากระเป๋ามาเป็นกอบเป็นกำก็จริงอยู่แต่มันก็จะออกไปเดี๋ยวออกไปตรงจุดนั้นเดี๋ยวออกไปตรงจุดนี้เอาไปเก็บไว้ในกระเป๋าไหนก็พยายามที่จะออกไปไม่ยอมอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไม่ยอมอยู่รวมกันนะคะแต่กระจายออกไปนะแบงค์พันพอแตกไปแล้วนี่มันยากที่มันจะกลับมาใหม่ได้เลยแตกแล้วแตกเลยอย่างนี้นะคะดังนั้นเนี่ยต้องเก็บเงินของคุณเอาไว้ดีๆเลยต้องไปคิดคำนวณก่อนเลยว่าปกติแล้วคุณมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างไรบ้างแล้วคุณลองลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนเพราะเดือนนี้มันมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่จำเป็นตามที่ยกตัวอย่างไปตอนอธิบายเรื่องดวงดาวนะคะที่มันอาจจะทำให้คุณเกิดอาการช็อตชั่วคราวได้แต่ไม่ถึงขั้นกับช็อตขนาดหนักถึงไม่มีจะกินคงไม่ถึงขั้นนั้นเพราะดาวประจำตัวคุณน่ะดีแม้ดาวการเงินจะเสียหนักก็ตามนะคะแต่ดาวประจำตัวดีเนี่ยมันเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอาจจะกังวลแล้วก็เกิดความช็อตหน่อยในบางช่วงบางตอนค่ะ ด้านโชคลาภนะคะได้ไพ่ของอิสระนะคะนั่นก็แปลว่ามันก็ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรนะเพียงแต่ว่าถ้ามาดูไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการเดินทางภพเรือนโชคลาภของคุณเนี่ยมันก็ไม่ได้มีดาวเสียอะไรมาสถิตอยู่มันก็อาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางได้บ้างแต่คงจะไปหวังแบบว่าโดดเด่นโดดเด่นเลยอ่ะคงไม่ได้เพราะว่าดาวไม่ได้มีอะไรมาตรฐานดีๆที่โดดเด่นที่จะได้โชคลาภในช่วงเดือนนี้ค่ะหรืออาจจะเป็นโชคลาภจากการที่คุณได้เดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะโดยที่คุณใช้เงินไม่ต้องเยอะเพราะว่าคุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาทางด้านการงานมากเลยเหนื่อยหนักนะหมุนเงินอีกนะคะแต่ก็อาจจะมีใครนะมาชวนคุณไปเที่ยวแล้วก็อาจจะกินฟรี เที่ยวฟรีสัก one day trip อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นโชคลาภดีๆที่ทำให้คุณได้ไปชาร์จแบตได้ไปผ่อนคลายจากอุปสรรคปัญหาการงานหนักๆก็อาจจะมีโอกาสประมาณนี้ได้ค่ะ ไพ่จบไพ่สรุปอย่างที่บอกนะคะเป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วยนี่คือไพ่ของนักปราชญ์เก่งรอบด้านค่ะแก้ไขปัญหาได้อยู่แล้วอย่างที่บอกคุณมีไพ่พระมาเปิดนะคะแล้วคุณมีไพ่นักปราชญ์มาปิดเนี่ยแปลว่ามันได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรที่เกินกว่าที่คุณจะรับได้หรอกยังไงคุณเอาตัวรอดได้อยู่แล้วในเดือนนี้ค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ Meb eBook นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ